สวัสดีครับวันนี้พบกับ ARM รับสร้างบ้านนครสวรรค์ครับวันนี้จะมาชมหน้างานที่โค้งวิไล อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับเป็นบ้านชั้นครึ่งครับหลังคาทรงปั้นหยาครับพื้นที่ประมาณ160ตารางเมตรครับกำลังจะส่งมอบภายในสิ้นเดือนนี้ครับเหลือติดประตูหน้าบ้านแล้วก็ทาสีตกแต่งภายใน บ้านหลังนี้ครับจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องโถงแล้วก็1ห้อง6ครัวครับมาชมข้างในได้เลยครับ ครับผมครับจะมีช่างทำงานอยู่ครับอันนึงไก่ย่างช่างครับไม่เกี่ยวอันนี้เป็นห้องนอนแรกครับ ห้องนอนแรกเราก็จะเป็นเหมือนเดิม มีไฟมีปลั๊กไฟให้ครับบ้านนี้เป็นก่อกำแพงหนา2ชั้น กำแพงเป็นอิฐแดงครับแล้วก็ติดกระจกประตูแล้วปลั๊กไฟสูงหน่อยครับเพราะมีเด็กอยู่ แล้วก็จะเป็นห้องโถง หน้าบ้าน ห้องโถงหน้าบ้านขนาดประมาณ4x4ครับ แล้วก็มีกระจกอลูมิเนียม เราของบ้านเป็นเลือกสีดำความหนา 1.2 มิลกระจกเขียวใส 5 มิลครับ แล้วก็จะฝั่งนู้นหน้าบ้านจะเป็นใส่ตู้คอน sumer ไว้ให้ของระบบไฟทั้งหมดครับ ถัดมาข้างด้านหลังจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นห้องนอน ประตู ลูกบิดเลือกได้เลยครับแบบไหนสีไหนแล้วของเราจะมี stopper ใส่ให้แล้วก็จะมีบัวพื้น skim ผนัง สีฝ้า มีให้ครบหมดครับปลั๊กไฟ3จุดแล้วตรงนี้จะเป็นโซนครัว ภายใน เขาจะเรียกกันครัวฝรั่งอันนี้เราเอาไว้ล้างถ้วยล้างชามเฉยๆแล้วก็มีกระจกหน้าต่างออกหลัง ครับผม ตัวนี้ชั้นล่างจะมี1ห้องน้ำห้องน้ำตอนนี้จะมีพวกของติด ยัง ไม่เสร็จดีเดี๋ยวต้องเก็บทำความสะอาดให้แล้วข้างล่างนี้จะเป็นโซนครัว เป็นบันไดลงโซนครัว โซนครัวจะรกนิดนึงครับอันนี้เจ้าของบ้านจะขอเป็นสไตล์ loft ให้ดู เท่านี้ก่อนแล้วตรงนี้จะเป็นประตูห้องเก็บของใต้บันได พื้นที่ว่างตรงไหน เราจะใช้พื้นที่ในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ถัดไปจะเป็นทางขึ้น ตัวบ้านชั้นครึ่งของเราครับ จะเป็นบันไดขึ้น บันไดมาตรฐานความสูง จะไม่เกิน18เซนนะครับแล้วหน้าเหยียบจะไม่ต่ำกว่า25เซนติเมตรไม่งั้นการใช้งานจะยาก เดินขึ้นมาเป็นชั้น2 จะเจอกับโถงภายใน กว้างๆของชั้นบนอีกชั้นหนึ่งครับ ข้างหน้าจะเป็นระเบียง เปิดทั้งหน้าทั้งหลังอันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าประตูกระจก เดี๋ยวมีใส่ราวกันตกข้างหน้าครับ ตอนนี้กำลังเท ข้างบ้านกันอยู่ครับเป็นคอนกรีตซีแพคนะครับ สเต็งใช้240ทั้งหลังนะครับ ครับผมอันนี้จะเข้าไปโซนห้องนอน ชั้นบนนะครับ ห้อง master ครับ ครับผม จะมีขนาดประมาณ4 คูณ 4แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว ปลั๊กไฟก่อผนัง เบื้อง2ชั้นเหมือนกัน เชิญชมห้องน้ำข้างในครับห้องน้ำเจ้าของร่างเลือกสีน่ารักมากครับ เราจะมี rain shower แถมให้ด้วยนะครับรวมอยู่แล้วอ่างล้างหน้า แล้วข้างหลังก็จะเป็นโซนระเบียงหลังบ้าน ด้วยครับ ออกมาข้างนอกได้ครับ ครับผมเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นราวกันตกทั้งหมด ราคาณปี68นี้อยู่ที่ 13,500 ยังยืนยันราคาเดิมอยู่เซ็นสัญญาก่อนสิ้นปี ถ้าเป็นราคาหลังจากปีนี้บริษัทต้องขออัพเพิ่มนะครับอันนี้ทำราคาแล้วมัน ตึงมากเลย สนใจติดต่อครับ ARM รับสร้างบ้านนครสวรรค์ครับ 082-883-8311 ครับหรือติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับครับผม ขอบคุณครับ